สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนลงตู้เบสนะครับ มาเบิ่งตู้เบสกันว่าเพิ่นใช้สูตรใดครับ บ่าวมุ้ยก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดครับ ไผรู้ก็ช่วยบอกแหน่ แต่ว่าตู้เพิ่นลึกครับลึก น่าจะเก้าสิบบ่เก้าสิบก็เมตรเลยล่ะครับ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นสูตรใดนะครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงผู้ใดรู้ว่าเป็นตู้สูตรหยังก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าครับ ใส่ข้างละหลายปานใดน้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สามสิบแปด น่าจะใช้สิบแปดใบครับ เพราะว่าแถวละหก หกน่าสิใส่สามชั้น
แถวละหก สามแถวสิบแปด
น่าสิสิบ สิบแปด อู้อู้อู้
หนามันคือน้อยมันสิดังแรง
ต้อง ต้องมาลองฟังเบิ่งครับมื้อแลงว่าสิดัง แบบใดสิสู้ตู้ค่ายบริษัทค่ายใหญ่ใหญ่ได้บ่
อย่าเล่นเฮ็ดหัวเด้อ
ต้องรอชมรอฟังมื้อแลงครับ
สูตรถังติ สูตรถัง
เอ้อ ก็คล้ายคล้ายกันแหละ เป็นสี่เหลี่ยมแนวนี้แหละ แต่ว่าสิเป็นถัง เอาปากมันไปทางหลังนะ
เขาเอาถังใส่อีหลีนี่บ่
ถังอีหลีนี่แหละ
ถังแบบใดถังสีน้ำเงินที่เอากองอีหลี
ถังน้ำ อืม เออ เอาไม้อัดก็น่ายี่สิบมิลนะ
เด็กดอกลำโพง
ชมเบิ่งครับ น่าสิเก้าสิบเซนครับตู้ บ่เก้าสิบก็แปดสิบ เบิ่งเผินเผินก็น่าสิเก้าสิบล่ะครับ อ่ากำลังวายสายครับ เสียงกลาง พอดีงามครับ สิบใบ เดี๋ยว มื้อแลงนะครับบ่าวมุ้ยจั่งสิมาถ่าย ขุมพลังให้ให้ชมครับ เพราะว่า ถ่ายคลิปนี้แล้วบ่าวมุ้ยสิขออนุญาตขอตัวกลับ ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนครับ เพราะว่าบ้านก็อยู่ไกลเติบอยู่ครับ ประมาณสิบกิโล จั่งสิกลับมา ใหม่ครับ อาบน้ำกินข้าวแล้วจั่งสิมารับชมใหม่ คาดว่าเสียงก็บ่น่าสิธรรมดาคือกันครับน่าสิหนักแน่นคือกันครับ ทีมฉากกำลังก็ใกล้สิแล้วนะครับทีมฉาก เดี๋ยวไปถ่ายด้านหน้าให้ชมครับ ฉากก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรูปไดโนเสาร์กับแคนนะครับ อี อย่าลืมนะครับพี่น้องผู้ใดผู้ที่มีความรู้ ตู้สูตรนี้เขาเอิ้นตู้สูตรหยังนะครับ แล้วมันก็ใส่สาย เลื่อนสายสายหยังแต่ภาษาผมเอิ้นสายสเตย์ รัดครับ เพื่อ บ่ให้ตู้ขยับเขยื้อน เรียบร้อยครับฝั่งนี้ลงเป็นที่เรียบร้อย ทั้งเสียงกลางและตู้เบส ครับ
บ่อยากมีใหญ่ๆแนวนี้รับงานหมอลำแนว
โอ้เมื่อย
บ่ได้เมือบ้านง่ายเดะ แล้วพวกหลังร้านรับคานตู้นี่ ของหมอลำหรือของ เครื่องเสียง
เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับฝั่งนี้
เทิงมิกเซอร์เทิงหยังอยู่ในหั้นเบิด
โอ้ ดูจากการสังเกตนะครับ เสียงก็อาจสิบ่ธรรมดาครับ ต้องรอฟังรอฟังมื้อแลงโอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้น อันนี้รถเพิ่นกำลังถอยไปลงตู้ฝั่งนั้นครับ รถคันนี้สิใช้ บรรทุกระบบ เครื่องเสียงครับ ทั้งหมดเลยแล้วก็ น่าสิมีระบบไฟนำครับ โอ้ ดูจากฉากแล้วก็ สวยงามนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ่าวมุ้ยขออนุญาตขอตัวเมืออาบน้ำมันครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ